รัฐบาลโดยกระทรวงวัฒนธรรม ร่วมกับภาคีเครือข่าย ภาครัฐและภาคเอกชน จัดงานมหรสพสมโภชเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ท้องสนามหลวง ระหว่างวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีกิจกรรมดังนี้ ริ้วขบวนเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จำนวน ยี่สิบหก ขบวน จากความร่วมมือร่วมใจของหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชนทั่วประเทศกว่า สามพัน คน เคลื่อนขบวนจากถนนราชดำเนินกลาง เข้าสู่บริเวณท้องสนามหลวง เพื่อร่วมพิธีเปิดงานอย่างยิ่งใหญ่ นิทรรศการเฉลิมพระเกียรติทศมินทรราชา เจ็ดสิบสอง พรรษามหาวชิราลงกรณ์ จัดแสดงภาพพระราชกรณียกิจและพระมหากรุณาธิคุณสามส่วน ได้แก่ พระราชประวัติและพระราชกรณียกิจ พระราชพิธีบรมราชาภิเษกพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และ เจ็ดสิบสอง พรรษามหาวชิราลงกรณ์ สวนแสงเฉลิมพระเกียรติ มหาทศมินทรราชา จัดแสดงสัญลักษณ์จำลองของสถานที่มงคลสี่ภูมิภาค ที่เกี่ยวข้องกับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอย่างสร้างสรรค์ สื่อถึงแสงแห่งพระบารมีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่สาดส่องแผ่ปกไพศาลไปทุกสารทิศ ให้ประชาชนอยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุข การแสดงโดรนเฉลิมพระเกียรติชุดรวมใจภักดิ์ถวายพระพร แปรขบวนเป็นภาพเกี่ยวกับพระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และชุดพระราชปณิธานเพื่อประโยชน์สุขของปวงชนชาวไทย แสดงเรื่องราวเกี่ยวกับพระราชกรณียกิจตามพระปฐมบรมราชโองการ เราจะสืบสานรักษาและต่อยอด และครองแผ่นดินโดยธรรม เพื่อประโยชน์สุขแห่งอาณาราษฎรตลอดไป โดยใช้โดรนกว่า หนึ่งพันสองร้อย ลำ และมีการแสดงศิลปะวัฒนธรรมทุกวัน อาทิ มหานาฏกรรมรามายณะนานาชาติเฉลิมพระเกียรติจาก แปด ประเทศ การแสดงโขนสมเด็จพระรามาครองเมือง โขนสดใต้ร่มพระบารมี ละครนอก การแสดงละครเพลง เทิดไท้ทศมินทรราชา การแสดงดนตรีมหาดุริยางค์สี่เหล่า มหาดุริยางค์ไทยแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ นาฏดนตรีคีตา เทิดไท้องค์ราชัน พระมิ่งขวัญปวงชนชาวไทย สดับคีตศิลป์ทศชาติชาดก สิบพระชาติชาดกเฉลิมพระเกียรติ แผ่นดินธรรมแผ่นดินไทยใต้ร่มพระบารมี การแสดงจากเครือข่ายสมาคมศิลปินพื้นบ้านสี่ภาค กระทรวงวัฒนธรรม โนราศิลปินแดนทักษิณเฉลิมพระเกียรติ การแสดงพื้นบ้าน เรืองรองสุขเกษมทั่วถิ่นไทย หุ่นละครเล็กราชภัฏพระนครเทิดไท้องค์ราชัน และการแสดงลีลาศ การเชิดมังกรและสิงโต และการแสดงจากศิลปินที่มีชื่อเสียงอีกมากมาย พร้อมด้วยตลาดวัฒนธรรมเฉลิมพระเกียรติกว่า สองร้อย ร้าน จำหน่ายผลิตภัณฑ์วัฒนธรรมไทย หรือ ซีพอต จาก เจ็ดสิบหก จังหวัด ของดีสภาวัฒนธรรมกรุงเทพมหานคร การสาธิตอาหารในรูปแบบตลาดย้อนยุค เช่นอาหารชาววัง อาหารไทยโบราณ อาหารพื้นถิ่น และสาธิตมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรม เช่นว่าว นวดไทย ลงรักปิดทอง จัดดอกไม้ แกะสลักผักผลไม้ ตลอดระยะเวลาการจัดงาน มีผู้เข้าชมงานกว่า สี่แสนสี่หมื่น คน มีนักแสดง ศิลปินพื้นบ้าน ศิลปินร่วมสมัย ร่วมแสดงกว่า สามพันสองร้อย คน ประสบความสำเร็จสร้างรายได้ให้แก่เครือข่ายศิลปินพื้นบ้าน ศิลปิน นักแสดง ผู้ประกอบการผลิตภัณฑ์วัฒนธรรมไทยหรือ ซีพอต ที่เกี่ยวข้อง ได้มากกว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม ล้านบาท การจัดงานมหรสพสมโภชเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครั้งนี้ นับได้ว่าเป็นการร้อยหัวใจพสกนิกรทุกหมู่เหล่า เพื่อร่วมเฉลิมพระเกียรติ และน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ อันหาที่สุดมิได้ ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจนานับประการ เพื่อประโยชน์สุขของพสกนิกรชาวไทยทุกหมู่เหล่า ตลอดจนร่วมกันสืบสาน รักษาต่อยอดมรดกภูมิปัญญา ศิลปะวัฒนธรรมของชาติ ให้เกิดความยั่งยืน สามารถกระตุ้นเศรษฐกิจฐานรากของชุมชนทั่วประเทศได้อย่างแท้จริง
ทรงพระเจริญยืนนาน ทรงพระเจริญยืนนาน